สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ชาวราศีตุลทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนหรือช่วงครึ่งเดือนหลังจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้น ค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรดวงเปิดนะคะท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีทั้งเรื่องของการทำงานและการเงินหรือเรื่องส่วนตัวเป็นช่วงที่ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านสบายอกสบายใจมากขึ้นบางเรื่องที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลานี้ก็จะจบลงหรือไม่ก็อาจจะดีขึ้นไม่หนักเหมือนช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะสำหรับบางปัญหาในช่วงระยะเวลานี้การทำงานของท่านนั้นจะราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นไม่ค่อยจะติดติดขัดขัดมากมีปัญหาแหละแต่จะแก้ไขได้ไวสามารถคาดหวังกับงานได้งานที่ท่านทำจะนำข่าวดีมาให้บางท่านก็ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบจะเปลี่ยนแปลงไปผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมและผลักดันท่านนะคะหากสำหรับท่านใดที่รับงานอิสระในช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาจะมอบหมายโปรเจกต์ดีๆให้ท่านได้รับผิดชอบและที่สำคัญนะคะในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีตุลงานจะทำให้คนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นงานจะทำท่านโด่งดังมีชื่อเสียง ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามคนจะรู้จักท่านเพิ่มขึ้นคนจะพูดถึงท่านเพิ่มมากขึ้นช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานเพื่อนรอบข้างบางสิ่งบางอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะท่านจะมีการจบจากอีกอย่างและจะได้เริ่มต้นทำอีกอย่างมีดวงได้รับข่าวที่ท่านรอคอยด้วยไม่ว่าท่านกำลังจะรอคอยข่าวอะไรก็ตามท่านจะได้รับข่าวนั้นๆและสำหรับบางท่านเป็นข่าวดีมากๆด้วยช่วงนี้งานของท่านนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแน่นอนเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงให้ดีๆบางท่านจะได้ทำงานใหม่นะคะ บางท่านก็จะสามารถ แก้ไขกับปัญหาที่คาราคาซังได้ช่วงนี้ท่านจะได้ แก้ไขกับปัญหานะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือว่าท่านนั้นไหวพริบดีแก้ไขกับปัญหาได้เก่งและแก้ไขกับปัญหาได้ไวดวงดีพอสมควรอะไรที่เคยยากๆในช่วงที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีความรู้สึกว่ามันง่ายและราบรื่นขึ้นปากมีเสน่ห์พูดคุยกับใครเขาก็เชื่อถือในช่วงระยะเวลานี้ปากมีเสน่ห์นะคะพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีถามว่าอุปสรรคและปัญหามีหรือไม่การงานนั้นจะราบรื่นตลอดเวลาเลยเหรอไม่ใช่นะคะอุปสรรคและปัญหายังคงมีตามปกติ ปัญหาที่ท่านเคยได้สัมผัสท่านก็จะได้สัมผัสตามปกติแต่ว่าท่านจะแก้ไขกับปัญหาได้ไวนะคะและที่สำคัญคนก็ยังคอยก่อกวนคนยังคอยทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจแต่ก็คือว่าท่านจะสามารถรับมือกับบุคคลเหล่านี้ได้ดีช่วงนี้ท่านทันคนนะคะไม่มีใครทำอะไรท่านได้ มีความอ่าคือพูดได้ง่ายมองขาดอ่านใจคนแม่น แก้ไขกับปัญหาได้เก่ง นะคะและแก้ไขกับปัญหาได้ไวด้วยในช่วงระยะเวลานี้และที่สำคัญยังคงเหนื่อยนะคะเพราะว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบด้านการงานจะเพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่ก็จะมีมาอย่างต่อเนื่องช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะพอสมควรคิดเรื่องการงานคิดเรื่องการเงินบางท่านก็คิดเรื่องส่วนตัวนะคะอยากทำนั่นอยากทำนี่ไอเดียใหม่ๆก็จะเข้ามาอยู่ตลอดเวลาช่วงนี้หากท่านมีไอเดียที่อยากจะทำทำได้เลยนะคะหรือหากท่านมีปัญหาเก่าๆที่ยังแก้ไขไม่ได้ให้ท่านนั้นเร่งแก้ไข รีบแก้ไขเพราะสุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขกับปัญหาได้งานก็จะทำสำเร็จหรือไม่ก็งานใหม่ๆที่ท่านทำก็จะมีความคืบหน้าด้วยหากท่านกำลังปั้นงานปั้นโปรเจกต์อะไรก็ตามทำให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่นะคะ ลุยตะบี้ตะบันทำเข้าไปเถอะค่ะมีอุปสรรคและปัญหาก็ให้ก้มหน้าก้มตาแก้ไขเพราะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีตุลทุกท่านคะ ท่านดวงชะตาของท่านเหมาะแก่การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะเหมาะแก่การเรียนรู้ใหม่ๆหรือว่าเรียนรู้เพิ่มเติมช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะเป็นช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะเปิดตัวจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนมีโชคลาภจากการเดินทางและออกพบปะผู้คนออกงานสังคมบางท่านจะได้ไอเดียดีๆจากการที่ว่าท่านได้ออกพูดคุยกับผู้คนท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มจะค้นพบช่องทางการขยับขยายทำงานเก่งผลงานนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยล่ะยิ่งขยันยิ่งได้ได้งานได้ทรัพย์สินเงินทองนะคะในช่วงระยะเวลานี้หากท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย จัดโปรโมชั่นนะคะ อะไรที่จะทำให้ท่านขายได้ยอดขายเพิ่มขึ้นทำเลยในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าลูกค้านิยมชมชอบ ลูกค้าจะแนะนำกันปากต่อปาก เขาจะช่วยท่านโฆษณานั่นเองนะคะ บางท่านก็จะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำด้วยในช่วงระยะเวลานี้ แต่ก็อย่าได้ประมาทนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อยากจะขอเตือน ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นหลายด้าน ขอให้ท่านระมัดระวังคนที่ไม่ชอบหน้าท่าน ให้ท่านระวังศัตรูในที่ทำงานหรือในสายงานที่ท่านทำเอาไว้ให้มากๆ ระวังคนแอบแทงข้างหลัง ระวังคนกลั่นแกล้ง มีคนจ้องที่จะหาทางทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง ขอให้ท่านระมัดระวังศัตรูให้มากๆ อย่าได้ประมาทเขาโดยเด็ดขาด อย่าเปิดช่องให้เขาได้ทำร้ายท่านได้ ไม่งั้นเราจะเกิดความวุ่นวาย ท่านต้องแก้ไขอีกยาว ช่วงนี้โดยภาพรวมงานของท่านเพิ่มขึ้นแก้ไขกับปัญหาเก่ง มีโชคลาภและข่าวดีนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ และที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือท่าน มีโชคลาภ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภ ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหา มีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ จะมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้น ดวงแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ท่านจะไม่มีคำว่าอับจนหนทาง เมื่อใดก็ตามที่ท่านกำลังจะแย่ ก็มักจะมีทางแก้ทางออก หรือไม่ก็มักจะมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วย หรือจู่ๆก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยที่ท่านนั้นไม่ได้ขอความช่วยเหลือ มันมีนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ แล้วแต่ว่าท่านจะได้รับความช่วยเหลือในด้านใดเท่านั้นเอง มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างไปดลจิตดลใจให้ มีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือท่าน หรือไม่ก็คอย support ท่าน คอยคอยเป็นห่วงท่าน ช่วงนี้นะคะ บางท่านถึงแม้ว่าท่านจะมีรายรับเพียงช่องทางเดียว จากงานประจำหรือว่าเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน อาจจะเป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณก็ได้ หากท่านกำลังวิตกกังวลด้านการเงินขอบอกเลยนะคะว่าการเงินของท่านดีขึ้นมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ชาวราศีตุลท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น มีดวงได้สิ่งของที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านได้ของฟรีอิ่มจังตังอยู่ครบ มีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก แนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ว่าท่านจะติดขัดมีปัญหาด้านใดก็ตามอย่านิ่งอย่าเงียบไม่ต้องเกรงใจ ท่านนึกถึงใครขอให้ท่านนั้นเข้าไปขอความช่วยเหลือจากบุคคลคนนั้นได้เลย โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่านรักและเคารพ หรือแม้แต่เพื่อน ที่ ท่านสนิทและเพื่อนที่เคยช่วยเหลือกันมาในช่วงระยะเวลานี้เขาจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ ช่วงนี้การเงินของท่านค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ หากท่านอยากได้เงินจากตรงไหนให้ท่านรีบลงมือทำแล้วท่านจะได้เงินมา อยากจะให้ใครช่วยเหลือก็ให้เอ่ยปากอย่างเงียบอย่านิ่ง เขาจะไม่ช่วยนะ หากท่านเอ่ยปากเขาพร้อมที่จะช่วย บางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง รายรับเพิ่มขึ้นแน่นอน แต่ว่าการเงินของท่านมักจะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไปนะคะ เข้ามือซ้ายออกมือขวา เพราะว่ารายจ่ายของท่านจะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านค่อนข้างที่จะจุกจิกพอสมควร รายจ่ายที่เกี่ยวกับงานก็จะมีเข้ามาด้วยในช่วงนี้บางท่านก็จะมีการนำเงินไปลงทุนหรือว่า ซื้อ สินค้าตุนสินค้า หรือบางท่านก็ซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติม ไม่ได้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้และอยากจะขอเตือนนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านนั้นคิดก่อนพูดเสมอระมัดระวังคำพูด โดยเฉพาะคำพูดที่แรงๆคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟัง หากหงุดหงิดโมโหห้ามพูดโดยเด็ดขาด ระวังนะคะ คนจะเข้าใจผิดในคำพูด ระวังท่านพูดอีกอย่างเขาจะแปลเป็นอีกอย่าง ระวัง คำพูดที่แรงๆ ระวังคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟัง เพราะท่านจะกลายเป็นคนที่มีศัตรูโดยที่ท่านไม่รู้ตัว เขาจะเกลียดชังท่านได้เลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ฉะนั้นขอให้ท่าน ระมัดระวังคำพูด คิดก่อนพูดเสมอ บางอย่างคิดได้แต่ไม่ต้องพูดนะคะ โดยภาพรวมการเงินของท่านถึงแม้ว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าท่านจะหมุนเงินได้ ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ เพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้ไม่ได้มีกันทุกคนนั่นเองนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดช่วงนี้หากท่านเปิดใจจะมีคนมาใหม่ใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่หากท่านถูกชะตาและอยากจะพูดคุยด้วยจริงๆ ก็ขอให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาซะก่อน อย่าเพิ่งไว้ใจเขามาก เพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้มักจะเป็นคนที่โสดไม่จริงนั่นเองนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ในช่วงระยะเวลานี้ท่านและคู่ครองจะสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ คู่ครอง จะให้ข่าวดี จะให้โชคให้ลาภนะคะ ข้ากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิป มีความสุขความเจริญนะคะ มีโชคมีลาภ สวัสดีค่ะ